กัดบอลเราบ่นี่กัดฟุตบอลเราบ่นี่อ้าวค่อยเตะ เตะไปเราเจ้าเอายิงยิงโอ้โห แรงมากครับเอาเจ้ายิงยิงโอ้โห โอ้ย สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้เราก็จะมา สอนน้องจันเจ้าเล่นบอลเหมือนเช่นเคยนะครับให้น้องได้ออกกำลังกายนะ ดูครับน้องทำไงครับ อยากเล่นเปล่าอยากเล่นเปล่า โอ้ยครับมืดมากเลยอยากเล่นเปล่าอยากเล่นเปล่า ฮึบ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  ไปหนึ่งสองไป เจ้าไปเร็ว ไปเจ้าไป ไปเจ้าไป น้องค่อยทำอะไรครับ กัดบอลเราบ่นี่กัดฟุตบอลเราบ่นี่อ้าวค่อยเตะ เตะ เตะหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองเอ้ย โอ้โห นี่ขาหลังขาหลังขาหลังเตะได้ด้วยนะครับแม่สิ ดูพัฒนาการเขานะครับ โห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 มวนเพิ่นเหรอครับมวนเพิ่น โอ้กกบอลคือพี่ดาวเหรอวันนี้นอนทับบอลคือพี่ดาวเหรอ ดูวิธีเอาบอลออกจากมุมนะครับดูนะครับแต่ก่อนทำไม่ได้ครับน้องจ้าดูเดี๋ยวนี้จะออกได้ไหมนะครับ โหออกได้แล้ว หัวที่เขี่ยๆครับกัดกัดครับจะกัดลูกบอลครับ โอ้ยค่อยเตะบอลมาได้กัด เดี๋ยวทำไรเจ้าทำไร เจ้าบอลมานี่เร็วโอ้โหเอาบอลออกมาครับสเต็ปเขาครับ ดูสเต็ปเขาครับโอ้ ไปแล้วครับไปแล้วไปไปเจ้าไปเจ้าไป โอ้ยบอลติดต่อก่อนบัดนี้มานี่พี่ปื้มออกใช่ไหม ต้นพี่ปื้ม โอ้โห ยิงยิงเอ้ยอย่าต้นอย่าต้น โอ้ยนะครับ ต้นกรรมการปรับฟาว ต้นกรรมการปรับฟาวดี ขาหลังขาหลัง ขาหลังขาหลัง ชนกรรมการปรับฟาวนะครับผมเอาออกได้เปล่าเอาออกได้เปล่าเนี่ย ให้เล่นวันละนิดวันละหน่อยนะครับผม ครับ ไปแล้วครับไปแล้วดูบอล ทำไงครับเลี้ยงเลี้ยงแล้วครับเลี้ยงแล้ว โอ้ยเลี้ยงไปใส่ตาต่อนะเจ้าเอ้ยดูครับดูครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยครับ วิ่งวิ่ง เฮ้ยโอ้ยเตะอัพเตะครับ ทับอีกแล้วนอนทับอีกแล้ว โอ้ยเจ้าเอ้ย ห้อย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 ท่ายังไงท่ายังโอ้ย ท่าอะไรท่าอะไรดูครับโอ้ยนอนนอน โอ้ยท่ายังอีกคือพี่ดาวเถอะเดี๋ยวนี้ ยังเฮ็ดคือพี่ดาวมึงนั่งท่ากบคือพี่ดาวเลยบัดนี้ อู้หูหูอู้หูอู้เบิ่งหาสี่กระเด ไปแล้วครับไปแล้วครับนักบอลครับ นักบอลครับปีดปีดโอ้โห เร็วมากนะแมนซีโอเลยสิลม นี่นะครับ เฮ้อนักบอล นักบอลครับนักบอลมาแล้วนักบอลเตะ โอ้โห เตะเข่ากำแพงอย่างเดียวว่านักบอลมา เสียงไหมมีเสียงครับมีเสียง ไปแล้วเอาบอลนี้แล้ว แล้วก็บอลนี้แล้วก็บอลนี้แล้วไปแล้ว เจ้าบอลไปแล้วโอ้โหดูวิ่งตามบอลครับวิ่งตามบอลโอ้โห โอ้มาตรงแสงเยอะนะครับแสงสวยๆ เล่นตามบอลครับ เอาละครับเอาละทำอะไรเฮ้ยปีดโอ้ยวิ่งชนกรรมการครับฟาวครับฟาว วิ่งชนกรรมการครับฟาวครับโอ้ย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  โอ้ย ดูนะครับเขาทำอะไรครับ โอ้โหอยากเท่อย่างเท่โอ้ โอ้ยเกือบซิมส้นหัวป่ะนี่เอาซิมขี่ พี่ดาวอีกแล้ว เราก็ทำอะไรครับ มาแล้วมาแล้วโอ้ย โอ้เตะ โอ้ยนายเจ้าเอ้ย ชนกรรมการครับชนกรรมการเป่าฟาวครับเป่าฟาว เฮ้ยชนกรรมการ เอาพี่ปื้มส่งให้เอาหนึ่งสองโอ้ย ไปชนแต่กรรมการโอ้ไปแล้วไปแล้วอู้ยไปแล้วไปแล้วโอ้เมื่อกี้ครับขาติดกันนิดหน่อยครับ เป็นลูกเตะจากมุมครับเป็นเจ้าเตะมาเลย เอา อย่าชนกรรมการดิโอ้โหดูครับดูครับ หมอให้พี่ปื้มไปเก็บให้เหรอโอเคโอเคเดี๋ยวปื้มเก็บให้เอา มาให้ปื้มเก็บให้เร็วมาเนี่ยเห็นยังนี่ เห็นยังยีกนะครับ ห่วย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  โอ้โหขาหลังขาหลัง ห่วยห่วยห่วยขาหลังขาหลังเอ้ย ชนกรรมการพี่ปื้มเป่าฟาวนะ ไป เจ้าไป ไปโอ้ย เพราะมันส้นต่อนะแม่ซี่ครับมันชนต่อนะไม่งั้นนะโหยาวเลย ไม่งั้นเจ้าเลี้ยงบอลยาวเลยนะ เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้ ตกใจหมดเลยครับไปครับ ไปแล้วครับโอ้เลี้ยงของโก้ ไปเราเจ้าเอายิงยิงโอ้โห แรงมากครับเอาเจ้ายิงยิงโอ้โห โอ้ย สาวน้อยครับพรสวรรค์ของเขานะครับ สาวน้อยวัย2 เดือนครับ อย่าชนกรรมการนะ อ๋อเขาวิ่งมาตั้งหลักนะครับรอให้ผมส่งให้นะครับผมส่งให้แล้วเจ้าหนึ่งสองโอ้ โหแรงมาก แม่ซีครับแรงมากครับโอ้ โห ไปไปเจ้าไป ไป เตะอัดต่อโอ้ยเกือบล้นลงน้ำแล้วนะครับ โอ้ยเมืองหางคนสี่เลย โอ้ยพี่ปื้มเมื่อยเลยเจ้า เฮ้ย อ่างน้ำพี่ดาวอ๋อลองเอาลงอ่างน้ำพี่ดาวที่เจ้า เจ้าโอ้ โอ้ กล้าลงเปล่า ลงเบาๆนะ ดู เหมือนพี่ดาวครับปลอดภัยไว้ก่อนนะน้องเจ้านะครับ ไม่กล้าลงละ ตอนมีน้ำกล้าลงอยู่นะแม่ซีไม่กล้าลงไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ปื้มเอามาให้ ฮะ ครับเดินบนเดินบนครับ หนึ่งเจ้าหนึ่งสองโอ้ยไม่ขึ้นหนึ่งสองไอ้ โอ้ยจุบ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  จุบจุบจุบโอ้ย จะทำอะไรครับ จะทำอะไร เตะครับเตะครับ ทำไมให้พี่ปื้มส่งให้ยิงเหรอได้ พี่ปื้มส่งให้เอาส่งให้แล้วเจ้ายิงเลยนะหนึ่งสองสามโอ้โห เบิ่ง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 ด่าขึ้นเวลาเรียนโอ้ยนะครับ แป๊บเดียวครับถึงเส้นประตูแล้วนะครับถึงเส้นละถึงคอกแล้ว โอ้โหมีเสียงมีเสียง เหนื่อยไหมครับนักกีฬา เหนื่อยไหมจ๊ะโอ้ยนักกีฬาจากขาหลังครับ ไปเรื่องบอลนี้ ไปเจ้าไป ไปเจ้าไป ไปเจ้าไปไป โอ้ย โอ้ยนะครับ นักกีฬาวิ่งครับ เมื่อยเหรอ เมื่อยเหรอนักกีฬาเหนื่อย คนภาคก็เมื่อยแบบนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งขาคือพี่ดาวเลยเว้ย ดูครับ เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ย โอ้ยท่าอะไรเนี่ย ดูครับดูครับนอนเล่นบอลเหมือนพี่ดาวครับ นอนเล่นบอลเหมือนพี่ดาวค่ะเจ้านอนเล่นบอลเหมือนพี่ดาวดูนะครับ เฮ้ยชนกรรมการเดี๋ยวชนกรรมการไม่เอา โอ้ยนะครับ ทำอะไรเนี่ยเจ้ามามามาพี่ปื้มบอกให้มา มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้ นี่โอ้ย มาครับมาตรงนี้นะครับ ได้ปิดคลิปแล้วนะเจ้าเดี๋ยวพี่ปื้มเอามาให้เล่นใหม่นะ ครับแม่ซีครับเดี๋ยวผมเอาบอลมาก่อน มานี่เร็วพี่ปื้มมาบอลออกมาให้เร็ว เดี๋ยว นี่เป็นประกาศลง นะครับแม่ซีครับคลิปนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ ใครลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับผมเอาลงมาแล้ว โอ้โหดูเวลาลงนะ ปลอดภัยเหมือนพี่ดาวนะครับนี่นะครับเรียบร้อยครับ ดูครับ เดี๋ยวดูวิธีเขาเอาบอลขึ้นก่อนนะครับแม่ซี ขึ้นแต่ตัวครับบอลไม่ขึ้น <laughs> คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ซีสวัสดีครับผม ดู ทำอะไร โอ้โห โอ้โหนะครับน่ารักมากนะครับแม่ซีครับ